เคยลองคิดกันเล่นๆไหมครับว่าของแต่ละชิ้นที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยกว่าจะมาถึงมือเรามันผ่านอะไรมาบ้าง วันนี้เราจะมาแง้มดูเบื้องหลังที่น่าทึ่งของทุกๆ ธุรกิจกันครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าการจัดการการดำเนินงาน ซึ่งเปรียบไปแล้วก็เหมือนกับเครื่องยนต์ที่มองไม่เห็น แต่เป็นตัวขับเคลื่อนทุกอย่างเลยแหละครับ อ่ะ ลองนึกถึงเสื้อยืดธรรมดาธรรมดาสักตัวนะครับ ดูเผินๆก็ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่เบื้องหลังความเรียบง่ายของมันเนี่ย โอ้โห คือการเดินทางที่ซับซ้อนแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ตั้งแต่การปลูกฝ้าย การปั่นให้เป็นด้าย การทอเป็นผืนผ้า การตัดเย็บ จนถึงการขนส่งข้ามทวีป ทุกขั้นตอนที่ว่ามานี้แหละครับ คือส่วนหนึ่งของการจัดการการดำเนินงานทั้งหมดเลย เอาละครับเพื่อที่จะเข้าใจการเดินทางของเสื้อยืดตัวนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย เครื่องยนต์ที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือพื้นฐานของการดำเนินงานทางธุรกิจนั่นเองครับ จริง ๆ แล้วหัวใจของมันง่ายมาก ๆ เลยครับ การดำเนินงานทางธุรกิจก็คือกระบวนการแปลงร่าง ที่เปลี่ยนทรัพยากรอย่างหนึ่ง ให้กลายเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น อย่างเช่น เปลี่ยนท่อนไม้ให้กลายเป็นโต๊ะสวย ๆ สักตัว หรือเปลี่ยนความรู้ของโปรแกรมเมอร์ให้กลายเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้กันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นของที่จับต้องได้ หรือเป็นบริการที่เราได้รับ ล้วนต้องผ่านกระบวนการนี้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วกระบวนการแปลงร่างที่ว่าเนี่ยมันสร้างคุณค่าขึ้นมาได้ยังไง เรามาดูสูตรหลักของมันกันดีกว่าครับ ซึ่งเปรียบเสมือนโมเดลพื้นฐานที่ทุกธุรกิจใช้ในการสร้างสรรค์สินค้าและบริการขึ้นมา นี่คือโมเดลที่เบสิกที่สุดเลยนะครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากปัจจัยนำเข้าหรือ inputs ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ คนงานหรือเครื่องจักร จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการแปลงสภาพหรือ transformation ซึ่งอาจจะเป็นการประกอบชิ้นส่วนในโรงงาน หรือการให้คำปรึกษาของที่ปรึกษา และสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นผลลัพธ์หรือ outputs ซึ่งก็คือสินค้าหรือบริการที่พร้อมส่งถึงมือลูกค้านั่นเองครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ การดำเนินงานเนี่ยมันแบ่งได้เป็น สอง สายหลัก ๆ เลยครับ คือสายการผลิตที่สร้างของที่จับต้องได้ อย่างเช่น เสื้อยืดที่เราคุยกันตอนแรก กับอีกสายคือบริการที่สร้างประสบการณ์ซึ่งจับต้องไม่ได้ อย่างการเรียนการสอนหรือการรักษาพยาบาล ลองคิดดูสิครับว่าการควบคุมคุณภาพของโรงงานผลิตรถยนต์ กับการควบคุมคุณภาพของโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเหมือนกันได้ยังไง นี่คือความท้าทายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ พอเรามีสูตรพื้นฐานแล้วขั้นต่อไปก็คือการวางแผนครับ ส่วนนี้เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นสมองเชิงกลยุทธ์เลย ที่จะคอยชี้นำกระบวนการดำเนินงานทั้งหมด ให้เป็นไปอย่างราบรื่น สิ่งนี้เรียกว่าการวางแผนและควบคุมการผลิตหรือ พี พี ซี ครับ มันไม่ใช่แค่การวาดฝันแผนการสวยหรูในอนาคตนะ แต่คือการลงมาคุมเกมในปัจจุบันเลย เพื่อแน่ใจว่าเราจะผลิตของได้ทันตามที่ลูกค้าต้องการ และใช้ต้นทุนได้คุ้มค่าที่สุดด้วย แล้วในแผนแม่บทนี้มีอะไรบ้าง ลองนึกภาพตามกันนะครับ มันจะเริ่มจากการคาดการณ์ก่อนเลยว่าลูกค้าจะอยากได้อะไร จากนั้นก็ต้องมาดูว่าโรงงานของเรามีกำลังผลิตพอไหม แล้วก็จัดตารางการผลิตให้เป๊ะที่สุด ที่สำคัญมากๆ คือต้องจัดการสต็อกไม่ให้ของขาดหรือล้นเกินไป และสุดท้ายคือต้องดูแลห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดเลย ตั้งแต่คนส่งวัสดุดิบจนถึงคนขับรถส่งของให้ลูกค้านู่นเลยครับ มาถึงส่วนที่ สี่ กันแล้วครับ เรื่องของคุณภาพ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิคนะครับ แต่มันคือคำมั่นสัญญาที่ธุรกิจมอบให้กับลูกค้าทุกคน การจัดการคุณภาพ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการทำให้แน่ใจว่า ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสินค้าของเรากี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็จะได้รับประสบการณ์ที่ดีเหมือนเดิมทุกครั้งไป นี่แหละครับ คือสิ่งที่สร้างความไว้วางใจ และทำให้ลูกค้ายอมจ่ายเงินเพื่อแบรนด์ของเรา เรื่องของคุณภาพเนี่ยมันมี สอง ด้านสำคัญครับ ด้านแรกคือการประกันคุณภาพหรือ คิว เอ ซึ่งจะเน้นที่การป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาตั้งแต่แรกเลย เหมือนการสร้างบ้านที่ออกแบบมาให้แข็งแรงตั้งแต่ต้น ส่วนด้านที่ สอง คือการควบคุมคุณภาพหรือ คิว ซี ที่จะเน้นการตรวจจับข้อผิดพลาดก่อนที่ของจะถูกส่งออกไป เหมือนมีผู้ตรวจการคอยเช็คความเรียบร้อยอีกที ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆ ต้องทำทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไปครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย และเมื่อเรามั่นใจในคุณภาพแล้ว สิ่งต่อไปที่ธุรกิจชั้นนำของโลกให้ความสำคัญก็คือ การทำทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งก็นำเรามาสู่เกมสุดท้ายครับ เกมแห่งประสิทธิภาพ แนวคิดนี้เรียกว่าการผลิตแบบ Lean หรือ Lean Production ที่โด่งดังมาจากค่ายรถยนต์อย่าง Toyota ปรัชญาของมันง่ายมากเลยครับ คืออะไรก็ตามที่ไม่เพิ่มคุณค่าให้ลูกค้า จะถือว่าเป็นของเสียทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยที่นานเกินไป สต็อกสินค้าที่มากเกินความจำเป็น หรือขั้นตอนที่ซ้ำซ้อน เป้าหมายก็คือการกำจัดของเสียเหล่านี้ออกไปให้หมด เพื่อที่จะได้ส่งมอบคุณค่าให้ลูกค้าได้เร็วที่สุดและดีที่สุดนั่นเอง หลักการของ Lean มี ห้า ข้อง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ หนึ่ง คือต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าลูกค้าอยากได้อะไรกันแน่ สอง คือตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นทิ้งไป สาม คือทำให้กระบวนการทำงานไหลลื่นเหมือนสายน้ำไม่ติดขัด สี่ คือผลิตเมื่อมีคนสั่งเท่านั้น ไม่ทำของมาเก็บไว้เยอะๆ และสุดท้ายข้อที่สำคัญที่สุดเลยคือ ต้องดีขึ้นทุกๆวัน ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด หนึ่ง ตัว คอร์สเรียนออนไลน์ หนึ่ง คอร์ส หรือสมาร์ทโฟน หนึ่ง เครื่อง เบื้องหลังทุกอย่างคือเครื่องยนต์ที่มองไม่เห็นตัวนี้ ที่คอยทำงานอย่างไม่เคยหยุดหย่อน ผ่านการวางแผน การควบคุมคุณภาพ และการเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง นี่คือหัวใจที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนโลกธุรกิจของเราอยู่ทุกวันครับ และคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ในยุคที่เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ และระบบอัตโนมัติกำลังเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ เครื่องยนต์ของธุรกิจในวันพรุ่งนี้ จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นอย่างไร นั่นคืออนาคตที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ